สนับสนุนการทำความดีโดย Audace Non Ammonia Color Shampoo แชมพูปิดผมขาวปราศจากแอมโมเนีย ไม่ติดผิวและหนังศีรษะ ทำดีด้วยใจจากภายในสู่ภายนอก Gen X สมุนไพรบำรุงสุขภาพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวีเจเอกครับ
ลูกหมีรัศมีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนกับรายการทำดีได้ง่ายนิดเดียว จะพาคุณผู้ชมไปพบกับคนทำดีค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปค้นหาคนดีคนนี้พร้อมๆกันกับ Toyota Hilux Vigo แชมป์คันนี้กันเลยดีกว่าครับ
คนดีค่ะสอนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าหายากนะครับ ครูที่จะมาสอนศิลปะฟรีให้อย่างเงี้ย
สมัยที่ผมจะมาสอบที่วิทยาลัยช่างศิลป์ผมอยู่ที่ต่างจังหวัด ที่ต่างจังหวัดจะไม่มีการสอน ติวเกี่ยวกับศิลปะเลย ผมอยากจะเรียนมากผมต้องไปอยู่ตามหน้าโรงหนังไปอยู่กับพวกเขียนโปสเตอร์หนังเมื่อมาจนถึงผมถูกคำที่เขาถามผมว่ามีตังค์ไหม มันยิ่งทำให้ผมเกิดแรงแมเจอร์ถ้ากูไม่มี โทษนะครับถ้าผมไม่มีเงินผมไม่สามารถที่จะเรียนศิลปะได้ใช่ไหมฮะ ผมพยายามฝึกด้วยตัวเองพยายามถาม มันเลยทำให้เราแบบ เราอยากให้เราขาด เหมือนว่าเราไม่เคยถูกให้เราเลยขาด ผมก็เลยส่วนที่ขาดให้ มันไม่ใช่ว่าคนที่มาเรียนศิลปะมันมี หรือว่าไม่ขาดอย่างเรามีคนที่ขาดอย่างเราก็มี ไม่ใช่ไม่มีเวลาเราอยู่กับเขาเรารู้ว่า แม้แต่กระดาษยังต้องขอเพื่อนดินสอสักแท่งยังต้องขอเพื่อน เราก็เห็น บางครั้งเราก็ต้องหยิบยื่นให้เขาแบบ คุณรู้ไหม ถ้าให้อะไรกับใครสักอย่างหนึ่ง เขาร้องไห้เขาดีใจมาก อีสักแท่งที่เราให้เขา คุณรู้ไหมแบบมันยิ่งใหญ่สำหรับเขามาก เขาพยายามใช้มันเต็มที่เด็กคนนี้เขา มีแรงนะ ฮะ เขามีแรงที่จะทำมันทำให้เราแบบมีใจที่จะให้เขาว่าเขาอยากรับ เราอยากให้เขาเวลาผมสอนศิลปะผมรู้ว่าผมได้รับความรู้สึกนี้จากเด็กที่ผมสอนทุกคนเนี่ยว่ามันมีเรื่องราวเข้ามาเยอะ ถ้าถามว่าการทำความดีเป็นเรื่องที่ยากไหม ผมถามกลับแล้วกัน การที่คุณกินข้าวเป็นเรื่องที่ยากไหม คุณกินข้าวไม่ตรงเวลาก็ได้ คุณทำความดีคุณทำเมื่อไหร่ก็ได้คุณทำต่อให้ใครไม่เห็นคุณก็รู้อยู่แก่ใจการที่คุณทำความดีแค่คุณลงมือทำ อย่าสักแต่พูดเงี้ยคุณทำเลย อย่ารอ
สอนตั้งแต่การเหลาดินสอยันการ drawing แล้วก็ทุกอย่างครับตั้งแต่เทคนิคการวาดภาพการลงสีทุกอย่างครับ มีประโยชน์นะครับในการ วาดรูปของเราได้มี skill เพิ่มขึ้นในการ จะไปสอบเข้ามหาลัยนี้ครับครูโรเบิร์ตก็ช่วย แนะนำวิธีต่างๆให้อยากขอบคุณนะครับเรื่องทุกเรื่องที่ครูซ่าทั้งสอนผม และสอนการ ดำรงชีวิตของพวกผม
เขาจะพูดเหมือนกับพูดสอนวาดรูปแล้วก็เหมือนสอดแทรกการใช้ชีวิตเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนกับวาดวงกลมใช่ไหมคะก็วาดเหมือนวาดไปก่อนหลายๆเส้นเงี้ยค่ะแล้วพอมันเป็นวงเงี้ยค่ะก็เหมือนการเลือกแฟนว่าเจอคนที่ใช่แล้วก็ให้เลือกให้วาดเส้นเดียวเงี้ยค่ะก็ดีนะคะมันก็แบบเปิดโอกาสให้คนที่แบบอยากเรียนอะไรเงี้ยแต่ไม่มีโอกาสมาเรียน
สิ่งที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนประทับใจในตัวครูโรเบิร์ตคงหนีไม่พ้นเรื่องของจิตใจอันงดงามที่อยากให้สังคมไทยดีขึ้นและสำหรับใครที่ว่างหรืออยากเรียนศิลปะฟรีเพิ่มเติมก็สามารถมาหาครูโรเบิร์ตได้ที่ชั้น 2 หอศิลปวัฒนธรรมนะคะ